สวัสดีครับ เกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวครับผม มื้อนี้เฮาพาทุกท่านมารับชมมาอัปเดตหญ้าแพงโกล่าหลังจากที่เฮาได้ปลูกปีที่แล้วนะครับเนาะแบบห่างๆแล้วก็เฮาก็บ่มีระบบน้ำเลย ตอนนี้ผ่านแล้งเข้ามาเดือนพฤษภาคมนะครับก็เริ่มมีฝนโปรยๆออกมาอาทิตย์หนึ่งนะครับอาทิตย์กว่าๆเฮ็ดให้หญ้าแพงโกล่าของเฮาเริ่มขยายพันธุ์หนาขึ้นนะครับผมหนาขึ้นแล้วที่นี่ ก็ตั้งขึ้นนะครับ ตั้งขึ้นเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องย่างไปเบิ่งรอบๆนะครับผม ไปกันเลยครับ เดิมที่เฮาปลูกประมาณเดือนสิงหานะครับผมสิงหาเฮาปลูกประมาณ สิงหาแล้วก็ช่วงปีกายนี่ฝนบ่ดีนะครับฝนฟ้าบ่ดีเฮาก็ใช้รถอีแตกอีแตนนะครับรถไถเดินตามของเฮา ปลูกง่ายๆนะครับไถแล้วเฮาก็หว่านท่อนพันธุ์แพงโกล่าแพงโกล่าลงแล้วก็เอารถไถเหยียบเลยครับผมเดี๋ยวมันก็เลื่อยแพร่ของมันเองนะครับ แต่ว่าปีที่แล้วมันบ่คันได้ค่อยหนานะครับจะเป็นห่างๆมาลองต้องแต่งนะครับลักษณะแบบนี้ครับผม ลักษณะแบบนี้ บ่ทันได้หนานะครับผมแล้วที่นี่ตกมาปีนี้นะครับหญ้าแพงโกล่าของเฮาก็เริ่มหนาขึ้น ข้อดีของหญ้าแพงโกล่านะครับผมหญ้าแพงโกล่าคือเฮาปล่อยวัวลงลุยนะครับ แล้วที่นี่ก็ มันบ่ตายนะครับผมบ่ตายแล้วนี่มันแพร่ขึ้นเรื่อยแพร่ขึ้นเรื่อยนะครับนี่ก็คือข้อดีปลูกเทื่อเดียวอยู่ได้เป็น10 ปีนะครับผม ซึ่งแตกต่างกับพวกลูซี่พวกกินนี่นี่ถ้าปล่อยวัวเล่มฮอดหนาแล้งนี่มันจะ ถามว่าหนาอีหลีมันก็ จะปีต่อไปมันอาจจะได้ปลูกอีกนะครับหรือว่าตายไปเลยนะครับผม แต่ว่าหญ้าแนวนั้นเราก็ต้องตัดเอานะครับผมแต่ว่าเป็นหญ้าแพงโกล่าแบบนี้นี่ปล่อยลุยได้เลยครับ แต่ว่าตอนนี้ผมปิดแปลงได้ประมาณ15 มื้อนะครับฝนตกมาผมก็ปิดแปลงเลยเพราะว่าผมก็จะเอาไว้เป็นท่อนพันธุ์นะครับเนาะเพื่อจะไปปลูกอีก 2-3 ไร่นะครับ ที่เขาได้เตรียมดินไว้ ตรงนี้ที่แรกนี่ สำหรับผู้ที่ติดตามนะครับเบิ่งมาเรื่อยๆนี่ก็เห็นห่างๆนะครับห่างๆเห็นขี้ดินขาวแผ่นเออเติร์ดนะครับผม ตอนนี้เขาก็ได้ใส่ขี้งัวนะครับวางหน้าแรงกับอีแตกมาลงแล้วก็ใส่ขี้งัวก็เฮ็ดให้หญ้าแพงโกล่าของเขาหนาขึ้นเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งหม่องที่แพงโกล่าหนาขึ้นแล้วก็หม่องที่ปักดำเอานะครับเนาะเพราะว่าปีกายนี้ท่อนพันธุ์ยังมาหลาย แล้วเขาก็มีข่าวดีนะครับประชาสัมพันธ์ให้พี่ให้น้องได้รับทราบว่า ตอนนี้ก็ใกล้จะศูนย์ต่างๆนะครับศูนย์วิจัยพันธุ์พืชและอาหารสัตว์นะครับทั่วประเทศ จำบ่ได้นะครับว่าจักแห่งนะครับเนาะ เดี๋ยว ผมจะแจ้งอีกที่นะครับเพราะว่าเพิ่นผู้ใดต้องการหญ้าแพงโกล่านี่เพิ่นก็จะให้เฮาไปขอรับท่อนพันธุ์มาปลูกนะครับ ผมก็ได้ท่อนพันธุ์จากศูนย์วิจัย พันธุ์พืชและอาหารสัตว์จังหวัดหนองคายนะครับเนาะ จังหวัดหนองคายมาปลูกตัดเอาน้อยๆครับผมเอาตัดเอาประมาณ ประมาณ 6 คูณ 6 เมตรนะครับ ประมาณห้องหนึ่ง แล้วก็มาหว่าน มาหว่าน หว่าน หว่านก็แผ่ไปเรื่อยครับผม แปลงนี้ก็เริ่มหนาขึ้นนะครับ หนาขึ้น หญ้าที่เป็นดอกๆ ที่เฮาเห็นอยู่นี่นะครับ เฮาตัดไปดูๆ มันก็จะหายไปนะครับผม ตอนแรกๆ แปลงของเฮานี่มีแต่หญ้าหนามยุบยอบหรือว่าไมยราบนะครับเนาะ โอ้ย บ่ไหว บ่ไหวครับ นี่ แต่ว่านี่ก็ยังหลงเหลืออยู่ บ่ไหวนะครับ หญ้าอื่นบ่ค่อยเกิด บัดนี้หญ้าธรรมชาติที่จะให้วัวกินบ่ค่อยเกิด เฮาก็เลยคุยกับผู้เฒ่านะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าเฮาจะเอาหญ้ามาปลูกนะครับผม เพิ่นก็อนุญาตให้ปลูก เฮาก็จัดการนะครับ ปลูกปีกายนี่ ปีนี้ก็เริ่มเห็นผลแล้วนะครับ ขนาดบ่ได้ใส่ปุ๋ย ใส่แต่ขี้วัวโรยๆ นะครับผม ปุ๋ยยูเรียมันแพงหลายนะครับ เฮาก็เลยบ่มาหว่านนะครับ มันบ่คุ้มทุนนะครับผม ให้หนากว่านี้ผมก็จะเอายูเรียมาหว่านนะครับเนาะ เฮาตัดรอบนี้ รอบต่อไปหนาตึบเลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเขาปั๊มยูคาลงมา ปั๊มยูคาลงมาใส่นะครับ ใบมันผมก็จูด ผมก็จูดถิ่ม แล้วก็หญ้าแพงโกล่าเดี๋ยวก็จะเลื่อยไปนะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งหม่องหญ้าแพงโกล่าหนาๆ นะครับผม ต่อไปนะครับ ถ้าหญ้าแพงโกล่าหนาๆ นี่ เฮาจะบ่ได้ใส่น้ำหลายนะครับ เป็นหยังคือจะบ่ได้ใส่น้ำหลาย เพราะว่าหญ้าแพงโกล่านี่จะคลุมดินนะครับ เพราะง่ายๆ มันเป็นฮ่มเป็นเงาให้เจ้าของแล้วบัดนี้ น้ำก็บ่ระเหยไปเร็วนะครับ ก็คือเฮาหดเทื่อนึงมันจะอยู่ได้โดนกว่ากัน บ่คือตอนแปลนๆ นะครับ นี่แปลนๆ แบบนี้ครับผม แปลนๆ แปลนแบบนี้ก็เปียงน้ำนะครับ เปียงน้ำนะครับ ตอนนี้ก็หนาแล้ว อันนี้ก็คือกองขี้วัวนะครับ กองขี้วัวที่เฮาได้ปล่อยลงในแปลง แล้วทีนี้วัวมาขี้ตรงนี้ แล้วงัวบ่กินบ่กัดจักเทื่อนะครับเนาะ เฮ็ดให้หญ้าแพงโกล่านี่ โอ้ สวยงามนะครับ เป็นกอเป็นกอ ผมตัดรอบนี้ผมก็จะอัดขี้วัวอย่างเต็มที่เลย เพราะว่าขี้วัวของเฮาหลายนะครับเนาะ ขี้วัวอยู่คอกของเฮาหลาย นี่ถ้าได้หนาแบบนี้ก็แจ๋วเลยนะครับผมนี่ เนี่ย คือการจัดการมันง่ายนะครับ ผมก็ได้ลองปลูกหลายสายพันธุ์แล้ว หญ้า พวกหญ้าหวาน หญ้าเนเปีย หญ้าลูซี่ แล้วก็หญ้ากินนี่นะครับผม เฮาลองปลูกหลายอย่างแล้ว ก็คือการจัดการอันอื่นนี่มันยากนะครับ มันยาก มันยาก เวลาเฮาซื้อในมันมาปลูกแล้วทีนี้เฮามาปลูกแล้วมันบ่ค่อยเกิดนะครับ เฮาได้ไถถิ่มนะครับ มันบ่แผ่ไปคือจั่งหญ้าแพงโกล่า หญ้าแพงโกล่ามันจะแผ่ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เข้าไปเรื่อยๆ นะครับ จะเท้าเครือเท้าหยังไปเรื่อยๆ ถึงแม้นเฮาหว่านบ่หนานะครับ มันก็จะแผ่ไปเรื่อยนะครับผม นี่คือข้อดีนะครับ ส่วนพวกเนเปียปริมาณหลายๆ ถ้าเฮามีการจัดการดีก็ได้คือกันนะครับผม แต่ว่าเฮาระบบจัดการบ่ค่อยดี เฮาก็เป็นแปลงแพงโกล่านะครับ คือมื้อใดเฮามีธุระนี่เฮาก็ตัดให้ ตัดให้ หรือว่ามื้อใดเฮายากอีหลีเฮาก็ปล่อยลงแปลงเลยนะครับเนาะ เขียวชอุ่ม เขียวชอุ่มนะครับ เดิมที่นี่นะครับผม แปลงน้อยๆ นี่เห็นบ่ แปลงน้อยๆ ประมาณ 6 คูณ 6 นี่ครับ ผมเป็นแปลงแรกนี่ครับ เป็นแปลงแรกแล้วที่นี่ก็ พอมันเริ่มขยายเราก็ตัดไปปลูก หว่านไปปลูกเรื่อยๆ หว่านไปปลูกเรื่อยๆ มันก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วบัดนี้ช่วงที่เฮา ปีกายนี่ช่วงที่เฮาถอนพันธุ์บ่หลาย หญ้าที่เฮาปลูกใหม่มันยังบ่ขึ้นนะครับเนาะ เฮาก็ได้หลกได้ถอนเอานะครับผม เฮาก็ได้หลกได้ถอนจากแปลงนี้มาดำ มาดำเอานะครับ จากแปลงนี้แล้วก็มาดำหม่องนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องดำนะครับ หม่องดำเอา เฮาก็ได้ปล่อยวัวลงเบิดแล้งคือกันครับ เบิดแล้ง แล้วที่นี่สังเกตได้ว่านี่ มันจะเป็นกอเป็นกอนี่ หม่องฮอยเฮาปักดำ แล้วแต่บ่ต้องห่วงนะครับ ว่ามันห่างแบบนี้ เห็นบ่ครับ หญ้าแพงโกล่า หญ้าแพงโกล่าก็จะเลื้อยไป เลื้อยไปแล้วก็แตกขึ้น เลื้อยไปแล้วก็แตกขึ้น เห็นบ่ครับ หม่องที่เฮาบ่ได้ปักดำมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาย่างไปเบิ่งหม่องงามนะครับเนาะ อันนี้ก็ปลูกปีนี้แล้วปีหน้าหนาตึ๊บเลยครับผม ซุมหนาอยู่แล้วก็สิหนาขึ้นอีกเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ คือแปลงแพงโกล่าของเฮาตอนนี้เฮาก็มีอยู่ประมาณ 3 ไร่ 3 ไร่นะครับ อยู่นี่แล้วก็อยู่กลางทุ่งนะครับผม แล้วเฮาจะปลูกอีกปีนี้ประมาณ 2 ไร่นะครับ ปลูกเรื่อยๆ เรื่อยๆ หม่องใดไฮ่นามันโนนข้าวบ่งาม เฮาก็จะทำการปลูกหญ้าไปเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่าเฮาก็ปลูกไปเรื่อยๆ งัวเฮาหลายขึ้น เฮาก็เพิ่มไปเรื่อยๆ นะครับผม ค่อยๆ ปลูกไป นี่ ตรงนี้เริ่มงามเริ่มหนาแล้วครับนี่ อันนี้ปักดำเอาครับผมนี่ ปักดำเอา นี่ มันถืกฝนใหม่ๆ มันก็เริ่มเลื้อยแล้วครับนี่ พอเลื้อยแล้วก็จะมีฮากนะครับนี่ นี่เห็นบ่ครับ จะมีฮาก มีฮากหยั่งลงดิน หยั่งลงไปแล้วก็ขึ้นมาเป็นกอ กลายเป็นกอนะครับ กลายเป็นกอ เลื้อยแล้วแตกเป็นกอ เลื้อยแล้วแตกเป็นกอ เป็นวัฏจักรของหญ้าแพงโกล่านะครับเนาะ นี่ แบบนี้มันก็แจ๋วเลยครับผม แปลงนี้ยังบ่ทันได้ใส่ขี้งัวนะครับ อันนี้นี่ครับผม นี่ตรงนี้ ตรงนี้เฮาบ่ได้ปักดำบ่ครับ หญ้าแพงโกล่าเริ่มมาหนาตึบแล้วนะครับ หญ้าแพงโกล่าเริ่มมาหนาตึบแล้ว อันนี้ฮอยที่เฮาได้ปักดำนะครับ เป็นกอ เป็นกอ ตรงนี้ปรับพื้นที่บ่ดีนะครับผม ปรับพื้นที่บ่ดี เพราะว่าใส่อีแต๊กน้อย ไถฮุดแล้วก็หว่านเลยนะครับ ผมบ่ได้ไถซ้ำนะครับเนาะ ไถฮุดแล้วนี่ผมก็หว่านท่อนพันธุ์เลย ไถฮุดแล้วผมดำรถนะครับเนาะ มันก็เลยเป็นโนนๆ หลุบๆ โนนๆ หลุบๆ มันบ่ได้ใส่รถไถใหญ่นะครับ ความหมายก็คือแปลงนี้ผมจะปล่อยให้วัวลงแทเล็มเลยนะครับเนาะ ผมอีล้อมลวดแล้วปล่อยวัวแทเล็มเลย ไปเบิ่งตรงมันหนาครับผม หนาเขียวดี นี่ครับ แต่ว่าถ้าเฮาไถฮุดแล้วที่นี่ เอารถไถมาปั่นเลยก็ดีครับผม ดีเลย เฮาบ่ต้องไถซ้ำ เพราะว่าเฮาปิ้นในหญ้าขึ้นมานี่ <laughs> หญ้าธรรมชาติมาเกิดซ้ำซากอีกนะครับ แต่ว่าคันเฮาไถฮุดแล้วกลบมันลงไปแล้วนี่ เฮาไถ เฮาทำการปั่นเลยครับ ปั่นหรือว่าเอาอีแต๊กน้อยของเฮานี่หว่านท่อนพันธุ์แล้วก็เหยียบๆ เลย จะสังเกตได้ว่ามันบ่ค่อยมีหญ้าธรรมชาติขึ้นนะครับนี่ หญ้าธรรมชาติขึ้น อันนี้ก็หนาแล้ว หนาแล้ว เหลือแต่จะตั้งครับผม เหลือแต่จะตั้ง เดิมที่นะครับ ตรงนี้นี่เป็นพื้นที่ธรรมดาแบบนี้ครับ เป็นพื้นที่แบบนี้ แล้วก็ที่นี่หญ้าหนามนะครับ หญ้าไมยราบ หนายุบยอบนี่ขึ้นเต็มนะครับ ขึ้นเต็ม วันนี้มาปลูกหญ้าแพงโกล่า แพงโกล่าคุ้มเบิดเลยครับผม อันนี้ก็ตัดสองสามรอบแล้ว จากปีกายนะครับเนาะ แล้วก็ปล่อยวัวเล็ม บัดนี้หญ้าอื่นนี่ขึ้นมาบ่ทัน นี่ครับ นี่หม่องหญ้าของเฮา หญ้าของเฮาที่เฮาบ่ได้ปลูกแพงโกล่า มันจะเป็นพื้นที่เก่าแม่นบ่ครับ หนามเต็มเลยนี่ แต่ว่าหญ้าแพงโกล่าก็เริ่มเลื้อยมาแล้ว เริ่มเลื้อยมาเพื่อจะคุมพื้นที่นะครับ เห็นบ่ครับ หม่องที่เฮาบ่ได้หว่าน มันก็จะเลื้อยมาคุมมาเรื่อยๆ ครับผม แล้วก็จะลดกันก็กลายเป็นแปลงแพงโกล่า นี่หนาๆๆๆ เลย สำหรับท่านไหนที่ต้องการท่อนพันธุ์หญ้าแพงโกล่านะครับ เฮาสามารถเข้าไปติดต่อได้ที่ศูนย์วิจัยพันธุ์พืชและอาหารสัตว์จังหวัดที่ท่านอยู่นะครับ แต่ว่าทั่วประเทศนี้ประมาณ 47 แห่งนะครับ ถ้าจำบ่ผิดนะครับ ก็จะมีใหญ่ๆ กันแน่ ส่วนบริเวณใกล้เคียงกับไร่ของเฮาก็จะมีหนองคาย อุดรนะครับ หนองคาย อุดร โคราช นครพนมนะครับ สกลนคร ร้อยเอ็ดนี่จำบ่ได้ ถ้าผู้ใดอยู่จังหวัดใดนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามแล้วผมก็จะให้เบอร์โทรไปนะครับเนาะ ผมก็จะไปค้นข้อมูลเบอร์โทรให้ แล้วก็พี่น้องก็ไปติดต่ออีกเทื่อนึง เพราะว่าตอนนี้จังหวัดหนองคายนะครับ ได้ประกาศแจกแล้ววันที่ 6 วันที่ 6 มิถุนา ปีนี้นะครับเนาะ ปีนี้ก็ 2565 นะครับ 2565 เฮาก็จะไปรับท่อนพันธุ์ตรงนั้นมาปลูกที่เฮาเตรียมแปลงไว้ ตรงนี้เฮาก็จะตัดให้วัวกินนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาพี่พาน้องมารับชมเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านใดมีข้อสอบถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ